ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ดู Channel ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็น ไปด้วยเจ้า Makina หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไอ เริ่มออกเดินทางก็จะเป็นช่วงเวลาตอนเช้า เก้าโมง
Okay.
ก็มันก็เช้าของผมนะครับ ก็น่าจะอาจจะช่วงสายของใครหลายคน วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ ผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่อุทยานใต้ร่มเย็น อ้อ เดี๋ยวผมขอแจ้งสถานที่ตั้งของอุทยาน ก็อยู่ที่อำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม ใครอยากมาก็มาได้นะครับ แต่โทรไปสอบถามทางอุทยานแห่งชาติก่อนนะครับ ว่าจะปิดหรือว่าเปิด พอช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดด้วยครับ โอเคครับ เราก็ไปเริ่มเดินทางกันได้เลยครับ
Okay.
โอเคทุกคนเราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นหรือจะเป็นน้ำตกดาดฟ้าที่มีทั้งหมด แปด ชั้น แต่เราสามารถขึ้นไปได้แค่ สาม ชั้น
Okay.
ชั้นที่ สี่ถึงแปด ถ้าจะไปต้องมีเจ้าหน้าที่ไปด้วยครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูเอ่อว่าสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในอุทยานแห่งชาติ
Okay. Okay.
ว่ามีอะไรบ้างก็ดื่มสุราห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่น คุณก็ทำตามไปเถอะครับผมอย่าไปขัดขืนโอเค โอเค หลังจากอ่านเสร็จคุณก็เดินตรงเข้าไป แต่อ้อผมลืมบอกทุกคนไปนะครับผม ก่อนจะเข้ามาได้ก็จะต้องมีเสียค่าธรรมเนียม เอ่อ เป็นเงิน หกสิบ บาท ค่าธรรมเนียมก็จะมี เอ่อ ค่าเข้าอุทยาน สี่สิบ แล้วก็จะเป็น เอ่อ ค่าจอดยานพาหนะอีก ยี่สิบ รวมเป็นทั้งหมด หกสิบ นะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ เอ่อ เริ่มเดินเข้ามาในอุทยานกันแล้วนะครับผม ต่อจากนี้จะเจออะไร พอเราไปคนเดียว ไม่มีใครไป หรือทุกคนเห็นอะไรเดินตามกับผมบ้าง ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ผมรู้สึกวังเวง หัวดอ โอเคครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นนะครับผม อันนี้เราก็กำลังเดินทางขึ้นไปอย่างชั้นหนึ่ง ก็ไม่ไกลมากครับผม ก็เดินมาสักแป๊บหนึ่ง ก็ลิ้นออกปากนะครับ รู้สึกหอบไม่โอเคเลย เพราะเราไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ป่าที่เย็นแต่ตัวผมนั้นร้อนไปหมดแล้ว อะไรมันจะไกลขนาดนั้น ยังไม่ทำเท่ ใครวะตบหัวสักทีดิ โอ้แม่เจ้า โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ชั้นหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะลงไปดูน้ำตกชั้นหนึ่ง แต่เขาบอกว่าชั้นหนึ่งยังไม่เท่าไหร่ครับผม คุณต้องไปถึงชั้นสาม ถึงคุณจะเจอความ Amazing ความ Unseen ความศิวิไลนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่ง ดูสิครับ มันหาเรื่องปะแตะลื่นหิน แต่มันยังเสือกขึ้นไป โอเค มันก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ใครไอ้คนนั้นกูไง มันก็เสือกเดินขึ้นไป โอ้โห ทำพี่เท่ ลื่นหัวทิ่มลงมาทีวะ โอ้ ด่าตัวเองก็เป็น หวด อืม ไม่ได้ไม่ได้ หัวดอ ภาษาใต้เวลาแคม หัวดอ นะ ใครทำร้อย เชิญในครัว เข้าใจไหมอ่านะ เข้าใจไหมครับผม คนภาษากลาง ใครทำร้อย เชิญในครัว นะครับ แต่ถ้าคนใต้ ใครทำร้อย เชิญในครัว รู้เรื่องแน่ โอเคครับ อันนี้เราก็จะนั่งพัก แหม มันเท่จริงๆ ใครวะ กูไง หัวดอ โอเค ก็ครับ ขออภัยนะครับผมที่ผมไม่ได้ปิดแมส เพราะว่าผมไปคนเดียวแล้วทั้งอุทยานก็ไม่มีใคร มีแต่ผมคนเดียวครับ แหม มันเท่ได้ใจ สายรองเท้าก็เสือกหลุดเวลานี้ ฮ่าเย็ดเค แก๊กไดโล โอเคครับ เราก็ไปเที่ยวกันต่อ เราจะไปกันไหนดี เราจะไปชั้นที่สอง เราก็จะไปคนเดียวเหมือนเดิมครับ ไม่มีใครเลยในอุทยาน เสียงนะครับ เสียงมากเลย เพื่อนๆเห็นใครเดินตามผม ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ หรือว่าถ้ามีใครเดินนำผม ช่วยเมนต์ด้วยนะครับ เพราะผมไปคนเดียว ตอนผมไปชั้นหนึ่ง กำลังจะไปชั้นสอง ความรู้สึกตอนนั้น โหเหี้ย ป่าเต็มเลย จะมาคนเดียวได้ไงวะ ทำใจสู้เสือครับ เราก็จะมาถึงชั้นที่สอง แม่ สัตว์เอ้ย น้ำก็เล่นไม่ได้ แต่ปลาเยอะครับ น่าจะเป็นปลาพวง ปลาพื้นถิ่น ไม่เฮ้ย พี่บ่าวอัน ยืนทำไข่เควสอยู่นั่น รองเท้าเสือหลุดแล้วแล้ว ไม่ครับ รองเท้ามันขบ ขบตีน หรือว่ารองเท้ามันกัดตีน โอเค หลังจากที่ผมดูแล้วว่าไม่มีอะไร ผมก็กำลังจะเดินมาจับกล้อง กำลังจับกล้อง โอเค จับกล้องเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ถือกล้องขึ้นไป ให้ทุกคนดูว่านี่คือชั้นสอง ของน้ำตกดาดฟ้า ก็ยังไม่ unseen เท่าไหร่ เพราะความ unseen อยู่ที่ชั้นสาม ความ Amazing ก็อยู่ที่ชั้นสาม ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง แค่ลูกกระจอกของชั้นสาม โอเค แล้วก็เดินขึ้นไปต่อ เดินขึ้นไป ในใจตอนนั้นคิดอยู่ว่าจะขึ้นไปดีไหม สัตว์ คนเดียวก็มา เหี้ย ทำไปได้ไง ในที่สุดผมก็เดินขึ้นไป ขึ้นไป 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 ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ปีนโขดหิน สัตว์ลื่นชิบหาย เหี้ย เขาสองทาง เอากล้องไปส่องเกลือ นักแล้ว นักแล้ว เดินขึ้นมาเรื่อยๆ สัตว์ เหี้ย กูเจอรอยหมูป่า สัตว์ นาทีนั้นผมคิดอะไรไม่ออก ผมนึกว่าสัตว์กูมาคนเดียว ถ้าหมูขวิดไข่กูทำไง ความคิดณตอนนั้น สัตว์ ถ้าหมูขวิดไข่และไข่ตาย ผมยอมผูกคอตายดีกว่า เพราะน้องชายไม่ได้ใช้ อ่า อร่อย โอเค หลังจากดูรอยหมูป่าแล้ว เราก็เดินขึ้นไป เราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เออ เรื่อยๆ โดยที่ไม่มีใครเลย ฝนก็เสือกจะตก น้ำป่าก็กลัว เหี้ย ทำดี ทำใจสู้เสือ มันก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ปีนก้อนหินไปทีละก้อน ทีละก้อน ทีละก้อน สัตว์ เกือบลื่น แล้วก็ลุกขึ้นมาได้ อุ้ยสัตว์ ภาพมันแวบมาตรงชั้นสาม ผมเดินมาถึงเลยครับ แต่ผมตัดต่อภาพแบบ พารามา แวบวับ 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 โอเค แล้วพี่บ่าวฮั่นทำเลยตะ มันเดินลงไปในน้ำตกชั้นที่สาม เชื่อผมยังครับ ว่าชั้นสามมีความ Amazing มีความ unseen มีความสวยงาม น่าลงไปแช่ แต่ไม่กล้าครับเพราะมาคนเดียว เกิดอะไรขึ้น สัตว์ตายลูกเดียว เหยียดครบ โอเค หลังจากที่เรามาถึงก็นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ในใจตอนนั้นคิด เหี้ยยังมีตัวอะไรโผล่มาเลย พอโผล่มา กูร้อง ร้องให้ช่วยด้วย สัตว์เอ้ยแต่โชคดีไม่มีอะไรโผล่มา มีแต่ปลา เป็นปลาพวงที่ชุมมากก็อยู่ในเขตอุทยาน โอเคแล้วก็ฟังเสียงน้ำครึงครังครึงครังครึงครังกันไปเรื่อยๆ โอเค อย่ามาจับกล้อง เอาไอสัตว์จับกล้องกูไปแล้วแล้ว พากูกลับมาแล้ว โอเคครับ เราก็เดินทางกลับ หลังจากที่ไปเที่ยวกันมาแล้ว ไวไหมครับ ไวมากเลย แต่ถ้าเพื่อนๆเดินทางไป กว่าจะถึงชั้นสาม โอ้ บอกไม่ถูกว่าเพื่อนๆจะมีความรู้สึกยังไง แต่กับผม ลิ้นละ อืม โทษทีครับ ลิ้นล่าเลย สะอึกนิดหน่อย เหนื่อยครับ เหนื่อย เดินมาเยอะ โอเค หลังจากนี้เราก็เดินกลับ เออ แล้วมันไปไม่เอากล้องไป บ้าเออลบมาเอากล้องด้วย เงาเด้จริงว่าทำไม อ่า สัตว์ โอเค อ่า เดินหนีกล้องแล้วแล้วครับ เดินหนีกล้องแล้วแล้ว นั่นไง ตามปีล้อ โอเคครับ อย่าลืมลบมาเอากล้องงั้น ภาษาใต้ครับ แปลว่า อย่าลืมกลับมาเอากล้อง โอเค โอเค ตอนนี้อันซีนมากเลยครับจากที่ผมเดินมาคนเดียว
ทำอะไรครับ
ผมก็ไม่เจอคนคนหนึ่ง
อะไรนะครับ
เขาถือมีดเล่มใหญ่
เอ็ดคูน เดินไม่ย้อนเลยครับผม
ในใจก็กลัว แต่ก็ถามเขาว่า คุณมาทำอะไร
จึงจันรามเลยผม
โอเคไปดูบทสนทนากันครับ
เอานี่เดินหน้าเอ็ดคูนใช่ไหมครับ
นี่มันเละเละเละพึ่งกัน
อ๋อ
เล็บมือเนาะ
ยัง ยังใช่ไหมครับพี่พึ่ง
ครับเฮ็ดน้อยเดี๋ยวมันก็ไม่ทันเดินให้ครับไอ้ช้างมันอยู่ตรงไหนกัน
อ๋อมันใช่มันมีช้างกันเนี่ย
มันเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวกลางวันใช่ไหมก็เข้าไปนิด
อืม มันกลางคืนมันเดินผ่านตัวแถวนี้
ครับมันเดี๋ยวหากิน
อืม
ในป่าเป้ย
อ๋อครับผม
มีคนเลยไหมเนาะ
ไม่มีเลยครับผมผมเดินกันไปย้อนสามสี่คนนึงเขาเดินรอบพอดีตรงชั้นสาม
ไอ้นักท่องเที่ยวมั้ง
ครับผม <laughs> โอเคไปกันครับ
โอเคครับ หลังจากจบการสนทนา เราก็เดินทางออกมา บทสนทนานั้นก็เผยเห็นว่าเขามาหาเห็ดโคนกับผึ้งป่า โอเค หลังจากนี้เราก็ ออกมาจากป่าหรือทางอุทยานเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็เดินตรงมาที่ จุดพักของนักท่องเที่ยวนะครับผม เราก็เดินมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็มาเจอชาวบ้านที่ขาย ของอยู่ในอุทยาน โอเคครับ ขอ พักผ่อนกินน้ำให้กระหน่ำใจก่อนนะครับ
นะ
น้องดูสถานทุกข์
ครับผม
ไปเร็ว น้องไปเร็ว เดี๋ยวนี้อากาศแห้งบ้าง
<laughs> เย็นจริงครับนี่ ร่มรื่น
ลมยืด
นี่ถ้าฝนไม่ตกน้ำมันจะใสไหมครับ
น้ำใสที่
อืมนี่เป็นช่วงฝนตกใช่ไหม
พอตกคนตกน้ำป้ามันจะเล่น
อืม นั่นหน่อยเห็นน้ำมันเหลืองเรื่อง
บอกว่ามืดก็ตกตุ้มแล้วก็มันระแหกมาเลย
อืม
แป๊บเดียวพอมันเป็นน้ำป่า
ครับผม
ตกสักสองสามนาทีจะก็แห้งลงมา
อืมมันตกอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ เมื่อข้างบนมันตกนักแล้วนะถึงกว่ามาถึงข้างล่าง
ได้มันแห้งมาเลย
<laughs>
ตกเย็นตกอย่างเลย ทีนี้ของบดก็ตกตุ้มเลย
มันตกอยู่ช่วงเย็นไหมครับรู้ว่าช่วง
ค่ะ
นี่มันเข้าที่จริงปลายเมษามันตก ตกนักไหมครับช่วงนี้
คนเป็นเร็วช่วงเข้านี่เนาะ พอมืดมันก็ตกเร็วเพราะว่ามันจะติดเข้าเลย
ครับผม นี่ตั้งแต่โควิดรอบสองมานี่เงียบเลยไหมครับ
เรียบดี
<laughs>
อันตรายดี
นี่ถ้าไม่มีโควิดคนมาทุกวันไหมครับ
ถ้ามีโควิดที่สอดที่คนเยอะเนาะ
อืม
คนเยอะ
ส่วนมากเขาไปเล่นชั้นไหนชั้นสามใช่ไหมครับ
อย่าสร้างเนาะ
อืม ชั้นสามสวยจริงครับ
จำเป็นจะช่วยว่าแล้ว
อืมแต่ว่าต้องไปกับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ
ใช่ต้องต่อเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ คือทางเดินคือกลัวลง
อืม ประเด็นดักประเด็นรักเลยผมมากลัวลงเนี่ย
ใช่ ลงอันตรายที่สุดเดินไม่เคยเท่าไหร่
ครับผม ลงก็ไปยิงเดินมาก็ยิงไปเปอร์
ใช่เพราะเราไม่รู้เส้นทาง
ครับผม
คือยังไง
อันนี้มันกินพื้นที่จะได้ไหมบ้านนี้
นะ
มันกินพื้นที่กี่อำเภอครับ
เพื่อนเตี้ยไม่มี กาญจนาดิษมันซ่องหนาซ้ำ
อืม สามสามทีใช่ไหมครับ
มันก็มีซ่องแซ่นอกมื่น
อืม ความกว้างของบ้านใช่ไหม กว้างเยอะเลย
รวมหมดเลยค่ะ
อืม
ออกไปฝั่งนี้มีร้านข้าวตรงไหนมั้งครับ
ร้านข้าวใช่ไหมตรงนี้เนาะแต่หัวพานนี้
อ๋อมีอยู่ใช่ไหม
ค่ะมีร้านข้าว
อ๋อหัวพานเดี๋ยวว่าเดินไอ้เดี๋ยวว่าข้ามมาจะนู่นใช่ไหม
จ้า
อ๋อโอเคครับผม
เออหัวพานตรงนั้นมีข้าวร้านข้าว มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวมีครบเลย
อืม
โอเคครับทุกคน หลังจากที่เราได้สนทนากับ ป้าที่เป็นมาที่มาขายของ อยู่ด้านในนะครับผมเราก็ได้สอบถามถึงร้านข้าวที่จะไปกินต่อไปนะครับผม โอเคครับเราก็ไปหาร้านข้าว เพื่อ ทำให้อิ่มท้องกันได้เลยนะครับโอเคครับแล้วก็ขับรถกันไปเรื่อยๆ ก็ข้างทางก็จะเป็นป่า มีไม้นานาพันธุ์หลากหลายชนิด แล้วก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆ อืม อ่า นึกว่าลืมกล้องซะแล้วกลับมาเอากล้องครับ โอเคไปต่อกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงร้าน
มีอะไรขายมั้งครับผม
อาหารหัวสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมสั่งอะไรไปฟังเอานะครับผมใครจะตามมา
เอาข้าว
กินมาชิมก็ตามมาได้นะครับมีตั้งก๋วยเตี๋ยวมีหลายอย่างเลยไปฟังดูนะครับ
นั่งตรงนี้ได้มั้งครับ
โอเค
ได้เอา
หลังจากสั่งเสร็จก็ได้ไปทำการหาที่นั่ง
ครับ
มีผู้คนมากมายมีเด็กแต่ขอโทษครับผมใส่แมสอยู่นะครับตอนนี้ โอเคมาตอนเช้าก็เจอแมวเหมียวรูปร่างปราดเปรียวหน้าชัดเป็นหนักหนาเอ้ยไม่ใช่ครับ หน้ากอดเป็นหนักหนา โอเคหลังจากที่ได้ สั่งข้าวมาเรียบร้อยผมก็ได้ขึ้นไปรอข้าว อยู่ด้านบนนะครับผม ดูวิวด้านบนกันได้เลย โอเค โอเคน้ำมันวับมาได้ไงครับผมสั่งไปครับผม แต่ผมกดบันทึกไม่ทันมันก็เลยต้องวาร์ปเข้ามาเป็นแบบนี้แหละครับผม โอเคหลังจากที่เราชิมน้ำ น้ำน้ำน้ำกีวีโซดาครับผม การกินมันก็ต้องถอดแมสนะครับผมแต่ว่าในร้าน ถ้าเป็นลูกค้ามีผมคนเดียวครับผมที่เหลือก็จะเป็นชาวบ้านที่ว่ามาขายของ ผมเป็นลูกค้าคนเดียวนะครับในช่วงเวลานั้น ก็ถอดแมสเพื่อกินน้ำ อร่อยครับ อร่อย ไม่แพงด้วยครับ ยี่สิบบาท ถ้าจะไปอุดหนุนก็ไปกันได้ครับผม พี่เขาใจดีครับผม ราคาย่อมเยา ยี่สิบบาท หาที่ไหนทานได้ครับ ยี่สิบบาท ถ้ามีช่วยบอกผมทีนะครับ ผมจะให้เขาซื้อกินนะครับ อย่าดราม่านะครับผม ซื้อกินนะครับ ผมไม่ได้ไปฟาดหน้าเขา โอเค ตอนนี้ก็นั่งรออาหาร โอเคครับ ข้าวก็วับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็นั่งกินข้าว น่ากินใช่ไหมครับผม ผมก็จะกินยั่วทุกคนเลย ว้าว มีกุ้งตัวโตด้วยครับ ถ้าเมื่อกี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็น ตอนที่ผมแพนกล้องให้ทุกคนดูในจานนะครับ ขอกระแดะสักนิดนะครับ อ๋อโอเค เห็นไหมครับ ดูจากระยะห่าง ผมนั่งห่างกับป้าแกเยอะ ตอนถอดแมส ก็ไม่มีดราม่านะครับ โอเค หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับผม ก็แพนกล้องให้ทุกคนชมวิวนะครับ ผมว่ากินน้ำใต้สะพาน อืม กินข้าวริมสะพานเป็นยังไง โอเค หลังจากนี้เราก็ไปจ่ายค่าเสียหาย แล้วก็เดินทางกลับ เอ่อ ที่พักนะครับผม โอเคครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ถ้ามีคำหยาบคายก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ผมทำเพื่อความบันเทิงครับ ก็ครับสวัสดีทุกคน ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ดู Channel เพื่อทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม ก็ขอฝากความเป็นห่วงด้วยนะครับผม โรคโควิดเป็นโรคที่อันตรายนะครับผม เป็นแล้วมีสิทธิ์หายครับผม แต่ไม่เป็นดีกว่านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน